ว่าตอนนี้เนี่ยอีกหนึ่งคนที่เราต้องอัปเดตนั่นก็คือ คุณออมสุชา
สาวสวยที่โด่งดังทั้งในบ้านเราแล้วก็ที่ประเทศจีน
ที่เราเคยคุยกันไว้ว่าเขาเป็นเบลมาทมิน
เออเพราะว่า
เบลมามืดประจำปีนี้เลยเพราะว่างานของเขาเนี่ยนะต่อเนื่องมาตั้งแต่เรื่อง Full House เรื่องอะไรนะ
ค่ะ
Autumn in My Heart
Yes or no
Yes or No แต่ละเรื่องนี่ทำให้แฟนคลับที่ทางประเทศไทยแล้วก็ประเทศจีนเนี่ยฟินจิกหมอนกันไปตามๆกัน
ใช่แล้ว
และตอนนี้เนี่ยเรื่องราวความรักของเธอก็มีข่าวออกมาเหมือนกันว่าจริง ๆ แล้วเธอดูจะสนิทสนมเกินเพื่อนกับผู้กำกับคนหนึ่ง
ค่ะ
นั่นก็คือผู้กำกับที่มีชื่อว่าผู้กำกับบาส
พี่บาส
พี่บาสนะครับ
พี่บาสเนี่ยคือผลงานเนี่ยก็จะเรื่องเขาดาวไง
ใช่
กับทาง GTS
ก็ไปถามออมกันหน่อยดีกว่าว่า GTA
GTS GTH
GTH H U H U you know H U
โอเค ออมจ๋าสนิทกับพี่บาสยังไงอ่ะ
เรียกว่าตอนนี้งานรุ่งเรื่องหัวใจเป็นไงบ้างกับพี่บาส ฮะ ข่าวเก่าแล้วนะ ก็ คือก็ได้คุยกันบ้างค่ะเรื่องงานมากกว่าว่าเอ้ยมีอะไรแบบปรึกษา เพราะว่า คล้ายๆกับว่าอยู่ในวงสังคมเดียวกันอะเพราะว่าออมก็สนิทกับacting coach ที่ออมจะสนิทด้วยก็เป็นเพื่อนสนิทเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พัฒนาขึ้นไหมคะกับ อ๋อไม่มีค่ะ ก็เป็นพี่น้องกัน
นอกจากเรื่องงานคุยกันเรื่องอื่นบ้างไหมคะ
อะไรนะคะ
นอกจากเรื่องงานคุยกันเรื่องอื่นไหม
ไม่ค่อยได้คุยอะค่ะ <laughs> พี่ขำอะไร ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องปรึกษาเรื่องงานเรื่องบทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุยกันอยู่ทุกวันไหมคะ
ไม่ผมไม่ได้คุยกันทุกวันน่ะถ้าเกิดมีเรื่องจะแบบปรึกษาก็ถึงคุยอะค่ะ
มีโอกาสที่จะพัฒนาไปมากกว่าพี่น้องไหมคะ
อ๋อ พูดยากอะค่ะใช่แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นพี่น้องกันค่ะ
รอดูอนาคต
รู้จักกัน
ว่าไงว่าไงว่าไง
ครับก็แค่ยิ้มก็ให้อภัยได้ทุกอย่างแล้ว
โอ๊ยตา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 ยแต่ชอบนะนักข่าวเราก็ถามดีดีเนาะ
ครับ ถามว่า
นอกจากเรื่องของบทเรื่องของหนังอะไรเงี้ยคุยกันเรื่องอื่นไหมคะ
ครับ ครับผมก็คุยกันเรื่องหนังกันเรื่องบทอยู่สองอย่างนี่แหละไม่มีอะไรเป็นพี่น้องกันจริงๆ
เขาปรึกษากัน